สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะ Khawnorkna มาหาลูกค่ะ มาหาลูกมาช่วยเก็บของใส่กล่องให้ลูกค่ะ เพราะว่าลูกจะไปทำงานที่เมืองไทยที่กรุงเทพ3 เดือน เดี๋ยววันที่14วันพุธละมั้งวันที่14จะถึงลูกก็เดินทางไปกรุงเทพแล้วค่ะ ก็เลยมาช่วยเก็บของใส่กล่องอะนะ คนก็มาเช่า3 เดือนไง คนมาเช่าห้องลูก3 เดือน ลูกก็ต้องเก็บของบางอย่างของตัวเองอะใส่ในกล่องเอาไว้ไงคะพี่น้องค่ะ ไปดูกันนะ ถนนแถวในเมืองอะไม่มีหิมะแล้วนะ แต่แถวบ้านนอกนาน่ะ หิมะเต็มหมดเลยอะ เต็มค่ะพี่น้องขาเดินไม่ได้เลยยิ่งเมื่อคืน-5 องศา มันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งเมื่อวานละลายไม่หมดนะ เมื่อวานอะ เพราะว่าเมื่อวาน 3-4 องศาตอนกลางวันมันละลายแต่ละลายไม่หมดมันหนาเกิน ก็เลยคืนนี้เป็นน้ำแข็งเลย ไปดูมาถึงบ้านลูกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลูกใส่เสื้อผ้าอยู่เพิ่งมาจากฟิตเนส <laughs> มาถึงแล้วเดี๋ยวช่วยเก็บของ Eet smakelijk.
มากครับ
Haring นี่
ปลาเหลง
ปลาไหลโรมฟัน อร่อยมาก
อืม
นั่งพักกัน อร่อยนะลูกนะซื้อที่ไหน
ก็ที่ห้องโรงฟัง
ที่ตรงโน้นอีกกันเหรอใครไปอ่ะ
ลูกไปกับแอดกี
อ๋อไปรถเอสกี จะไปซื้อปลาลิงอย่างเดียวเหรอ ซื้อกันเยอะเหรอ อู้ขับรถไปซื้อถึงขนาดโน้นเลยนะ
อืม
กี่โมงนะ
ก็จะไฟ
ปลาไหลลมฟันอร่อยค่ะ
ต้องไปทำงาน
อยากไปส่งนะ
หืม
อยากไปส่ง เดี๋ยวแม่ดูตารางงานก่อนนะ อยากไป แต่อัมสเตอร์ดัมน้ำแข็งมันละลายยังอ่ะลูกว่า
ละลายแล้ว
ทำไมบ้านเราตรงนู้นไม่ละลายเลยอ่ะ
ไม่รู้
อีมะอ่ะ เนี่ยคืนนี้ ลบอกนะเนี่ย
อืม
ซุปไก่เหรอ
อืม
ใส่ไข่เป็นชิ้นหรือยังไง
เดี๋ยว ใส่ขามัน
อ๋อ หืม
ซุปอินโด
ซุปอินโดนีเซีย หอมจังเลย เครื่องเทศของอินโดเหรอลูก
อืม
แล้วใส่ขาไก่นั้นน่ะนะ
เองด้วย
อ๋อใส่ตีนไก่ด้วย ตัดเล็บมันออกด้วยนะลูก
อืม
ไหนดูสิลูกคนดูได้ไหม
ได้
โอ้ <laughs> ชิ้นใหญ่ๆเลยไก่ ซุป อินโดนีเซีย ซุปไก่อินโดนีเซีย ถึงแม้ว่าเฉพาะเม็ดพริกอะนะ ไม่ได้ไปสวนเบลเยียมแล้วปีนี้ตัว ปีที่แล้วเราไปกันเดือนไหนล่ะลูกที่ไปซื้อผักทุกปีอะ
ไม่รู้ อับนิ้ว
April อ๋อ เมษาแต่ลูกกลับมาประมาณวันที่เท่าไหร่ April
ไอเปรี้ยว
อ๋อ อืม แม่เพาะเม็ดพริกเองก็ได้ ไว้ปลูกปีนี้ หม้อต้มซุป หม้อนี้ร้อนนานเนาะ ร้อนมันอบนะ อันนั้นข้าวอะไรอันนั้นข้าวผัดกุ้งอะไร
อืมข้าวผัดกุ้งไม่รู้เลย
จะเดือดแล้ว อ๋อตักฟองมันออกนะดีกว่าอีกแม่ว่านะเออ มันน่ะนะลูกนะ หอมเครื่องเทศเยอะ อ๋อ
เครื่องอินโด
จากอิน เครื่องอินโด
แล้วเม็ด
อ๋อเม็ดไอ้นั่น
เม็ดผักช
เม็ดผักชี ใส่ลงไปด้วย
แล้ว พริก
เออ
พริกเผา
พวก อะไรนะ ขิงแล้วก็ ไอ้นั่นด้วยนะลูกกระเทียมแล้วก็อะไร เอ่อ
หัวหอมขมิ้นโอ้
ขมิ้น หัวหอม อันนี้ต้องหั่นเป็นแว่นๆแล้วใส่อย่างนี้เหรอ ข่านะ เครื่องเทศเยอะมากเลยลูก <laughs> เครื่องเทศเยอะ Dag lieve
Doei.
tot dinsdag วันอังคารนะ
Ja.
อ่ะไป ซิกเตอร์ ไปแล้ว กับนกนาก็กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ลูกไปทำเล็บแล้วมั้ง มืดแล้วค่ะ รีบเดินกลับบ้าน มืดแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้องขาเจอกันใหม่นะคะ มืดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แถวนี้ร้านอาหารเยอะ ร้านอาหารเวียดนามก็มี แสงสียามค่ำคืนรอตเตอร์ดัม <laughs> รถไฟพอดีเลย ลงไปรถไฟใต้ดินก็ได้ค่ะ ไม่ค่อยมีคนแล้ว รถไฟใต้ดินยามหน้าหนาวอะนะ มันมืด ไปตรงนี้แหละ เข้าไปข้างในหน่อย มาแล้วกลับบ้านค่ะ มาแล้วมาแล้วกลับบ้านค่ะ บนรถไฟ ไม่มีคนเลย น้ำแข็งไม่ละลายค่ะ หิมะเกาะ ถนนแข็งโป๊กเลย โอ้ยต้องเดินทางรถเลย บนฟุตบาทก็ไม่ออกค่ะ ยังไม่ละลายเมื่อวานอะ ว่าจะละลายละลายไม่หมด ตายเลยเนี่ย นี่ค่ะ ไม่ละลาย น้ำแข็ง เดินเข้าบ้านก็อย่างนี้แหละ โอ้ยลำบาก -5 องศาอีกคืนนี้ มันไม่ละลายหรอกแต่ ถ้าอากาศติดลบอ่ะนะ เต็มไปหมดเลยนะ บนถนนนะขับรถไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันลื่น อันตรายมากเลย นี่